ครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมนะครับ การทำความดีครั้งนี้ครับจะเป็นการใบ้หวยเอ้ยไม่ใช่ครับเข้า เลขเด็ดพยากรณ์ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเอาละกันนะครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วครับ ไม่ถูกก็ใกล้เคียงแล้วกันนะครับผมเพราะเรามีลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะลองทิ้งเอาไว้ให้ว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับเพราะว่ามันไปตรงเข้ากับ3ตัวท้ายนะครับผม ของรางวัลผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าไอ้พวกนี้มันอะไรยังไงเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นหน้าที่ผมก็คือพยายามหาสิ่งที่มันใกล้เคียงที่สุดมาให้ท่านผู้ชมนะครับผม ครับสำหรับเลขเด็ดพยากรณ์งวดนี้นะครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับผม การพยากรณ์ครั้งนี้ครับ ก็ขอพยากรณ์ตามหลักดวงดาวที่สวยงามนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอเตือนไว้นิดนึงว่าการพยากรณ์นั้น อยากให้ท่านผู้ชม เล่นกันอย่างพอสนุกสนานพอหอมปากหอมคอดีกว่าครับ อย่าไปหลงอะไรกับมันมากครับเพราะว่ามันก็เป็นแค่กิจกรรม เดือนหนึ่ง2 ครั้งเท่านั้นพอครับ ครับสำหรับเลขที่ผมดูออกมา น่าจะดีสำหรับวันที่ 1 ตุลา 2565 นะครับผม ก็คือเลข อะไรเอ่ยเลข 5 นะครับผม ต่อด้วยเลข 6 ครับ ส่วนเลขสุดท้ายนะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย เลข 0 ครับผมโอ้ฟ้าผ่าเลย ครับผม เรามี 5 แล้วก็มี 6 แล้วก็มี 0 นะครับผม ลองสลับกันดู 5 6 5 0 6 0 อะไรก็ตามครับลองดูนะฮะผมขอให้ทุกๆคนนะครับโชคดีนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ครั้งนี้ ครับอย่างไรก็ตามผม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับผมขอให้เลขเด็ดงวดนี้ครับถูกใจท่านผู้ชมครับและทำให้ทุกคนมีชีวิตชีวานะครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ